สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติเรื่อง วิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 13 iCreate 2019
วันที่ 28 สิงหาคม 2562 เวลา 6 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 3 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของสายการบินแควนตัส เที่ยวบินที่ QF 1010 เสด็จพระราชดำเนินจากนครโฮบาร์ตไปนครเมลเบิร์น และประทับเครื่องบินเสด็จพระราชดำเนินต่อไปกรุงแคนเบอร์รา นครหลวงของเครือรัฐออสเตรเลีย เพื่อทรงเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการ การประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 13 iCreate 2019 เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงกรุงแคนเบอร์รา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมแห่งชาติ กรุงแคนเบอร์รา นางสาวโรบินแชปมัน ประธานกรรมการศูนย์วิศวกรรมและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกออสเตรเลีย และนางสาวคาเรนเบียดเกรีย ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลผู้พิการนิวซีแลนด์ ประธานกรรมการกองทุนอิสระเพื่อการดำรงชีพ ศาสตราจารย์หยูหงหลิว ประธาน Create Asia ศาสตราจารย์อังหวยเต็ก ผู้ก่อตั้ง Create Asia รวมทั้งคณะกรรมการจัดงานฝ่ายไทย ดร.ณรงค์สิริเลิศวรกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.
ดร.อาลิสาคงทน รองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ NECTEC เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ประธานจัดงานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วม iCreate ทุกปีทรงริเริ่มความร่วมมือและจัดการประชุมนานาชาตินี้ โอกาสนี้ทรงเป็นประธานเปิดนิทรรศการการประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 13 iCreate 2019 การจัดประชุมปีนี้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานระหว่างวันที่ 26-29 สิงหาคม 2562 งานประชุมวิชาการนานาชาติ iCreate 2019 จัดขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2550 เพื่อเป็นเวทีเสนอผลงานวิชาการและนิทรรศการระดับนานาชาติ ด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก และเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ระหว่างผู้เชี่ยวชาญ กับผู้ทรงคุณวุฒิระดับสากล เกิดเป็นกลุ่มความร่วมมือด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกแห่งเอเชีย มี 15 องค์กร 10 ประเทศ ภายใต้ชื่อว่า Create Asia กิจกรรมของงานได้แก่ การแสดงปาฐกถาพิเศษ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การประชุมวิชาการและการนำเสนอผลงานวิจัย การประกวดสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุของนักศึกษาระดับนานาชาติ ส่งเสริมนักเรียนนิสิตนักศึกษาให้มีความสนใจในการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร กิจกรรมภายในงานเป็นประจำทุกปี มีนิทรรศการสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและสูงอายุ เพื่อกระตุ้นความจำ สร้างความสัมพันธ์ เปิดประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในชีวิตประจำวัน การใช้สัตว์เลี้ยงของเล่น เช่นสุนัข แมว ติดเซ็นเซอร์ตอบสนอง เพื่อสร้างความสุขแก่ผู้สูงอายุมีสิ่งประดิษฐ์ระดับนักเรียนนักศึกษาจาก 10 ประเทศรวม 45 ผลงานที่น่าสนใจ เช่น Active Exospy ผลงานนักเรียนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นพัฒนาอุปกรณ์ป้องกันการเกิดอาการปวดหลังและหลังค่อม ผู้สวมใส่สวมได้ตลอดวันอย่างสะดวกสบายคล่องตัว ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับกระดูกสันหลังของคน มีรูปร่างและขนาดที่กระทัดรัดและเบา ทำให้ผู้ใช้งานสามารถขยับร่างกายท่อนบนได้คล่องแคล่วมากขึ้นเมื่อตรวจพบท่าทางที่ผิดของผู้สวมใส่ ก็สามารถปรับท่าทางของผู้สวมใส่ให้อยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหลังค่อม การแบกเป้หรือของหนักๆ และการยกของผิดท่า โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโอกาสบาดเจ็บได้ง่าย Autonomous Walker ผลงานนักเรียนโรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษา RIS เป็นเครื่องช่วยให้ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเดินได้สะดวก ไม่ต้องออกแรงยก พับเก็บและพกพาได้สะดวก รีอาร์มผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงและโรคหลอดเลือดสมอง ใช้งานได้ง่ายด้วยกลไกสปริง สามารถกางมือเอาชนะแรงเกร็งอัตโนมัติของนิ้วมือทำให้หยิบจับสิ่งของได้ Snacker Spoon ช้อนช่วยตักอาหารสำหรับคนทั่วไปและผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ โรคไขข้ออักเสบของมหาวิทยาลัยโปลีเทคนิคฮ่องกง เวลา 16 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียทรงพบพลเอกเดวิดจอห์นเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียและนางลินดาเฮอร์ลีย์ภริยาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดเยี่ยมและมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียโอกาสนี้ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียนำเสด็จไปทอดพระเนตรบริเวณโดยรอบและบริเวณสวนที่มีจิงโจ้ป่า ในตอนค่ำเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารรัฐสภาเพื่อทรงร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำการประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 13 และพระราชทานรางวัล Student Innovation Challenge Awards แก่ผู้ชนะการแข่งขันผลงานด้านการออกแบบนวัตกรรมสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุและด้านสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ในการนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานครั้งนี้และมีความยินดีที่ประเทศปาปัวนิวกินีเป็นสมาชิกใหม่ของ Create Asia และผลงานการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาที่ผ่านมาประสบความสำเร็จออกเป็นผลิตภัณฑ์ทางการค้าได้
Now allow me to share my experience from Thailand. My foundation named the Information Technology Foundation, under the initiative of Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn, has supported the persons with disability to live independently by using IT and assistive technology as tools for their daily living. The success cases that I would like to mention to you are the cases of the blind students and the students with physical disability. In case of the blind students, my foundation supports the blind students who are interested in science and science education. The lecturers in schools and universities are trained to have the skill and experience to teach blind students in science and technology. The blind students are trained to use assistive technology learning skills in science laboratory, physics, chemistry, biology, and programming. Up to now, there are 6 blind students graduated bachelor degree in computer science. 4 of them are working as programmers in National Science and Technology Development Agency. In addition to blind students are studying computer engineering in universities. Furthermore, in the case of With physical disability, my foundation has supported 5 children who have no upper and lower limbs. These children need special care in medical rehabilitation and using assistive technology in daily living. Now, 2 of them were graduated and are employed. It is obvious that assistive technology is crucial in their achievement.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเห็นถึงประโยชน์และศักยภาพของเทคโนโลยีสารสนเทศหรือไอทีทรงนำเทคโนโลยีมาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเพื่อให้กลับเข้าสังคมทั้งด้านการแพทย์การศึกษาและอาชีพให้คนพิการช่วยเหลือตนเองได้มากที่สุดมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับบุคคลอื่นขณะเดียวกันทรงยกระดับบริการทางการแพทย์ด้านนี้เพิ่มทักษะความรู้แก่แพทย์และบุคลากรทางด้านสุขภาพเช่นสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพเป็นการนำสังคมให้น่าอยู่คนพิการพึ่งพาตนเองมีความสมดุลมีคุณภาพและควรถ่ายทอดส่วนที่สำเร็จแก่หน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อนำไปขยายผลต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงแคนเบราเครือรัฐออสเตรเลีย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เขตดินแดงทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ในช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายของสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆสำหรับรายการ To be Number One Variety กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิกอีกทั้งเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา 18:33 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดด้วยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมากมายโดยเฉพาะการนำประเทศชาติให้พ้นภัยจากผู้คุกคามประเทศด้วยนโยบายการเมืองนำการทหาร นำผู้หลงผิดกลับมาร่วมพัฒนาชาติบนแนวทางแห่งสันติภาพ ปลูกฝังให้ทุกคนรักชาติและไม่หลงลืมความเป็นไทยทำให้บ้านเมืองกลับสู่ความสงบสุข
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมกับติดตามสถานการณ์น้ำของเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ที่โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการไปติดตามและรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำของจังหวัดพิษณุโลกและการบริหารจัดการน้ำของโครงการที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่สามารถเก็บกักน้ำได้ 939 ล้านลูกบาศก์เมตรช่วยป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่างอีกทั้งส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเพาะปลูกทั้งในฤดูฝนและหน้าแล้งได้กว่า 150,000 ไร่รวมทั้งช่วยพื้นที่ในเขตทุ่งเจ้าพระยาช่วงหน้าแล้งได้ประมาณ 250,000 ไร่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งมีกำลังผลิต 38 เมกะวัตต์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ 148.8 กิกะวัตต์ชั่วโมงทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดขนาดใหญ่นำไปสู่การประกอบอาชีพประมงและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ จากนั้นองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมกำลังพลพร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 40 ชุดไปมอบแก่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน 31 อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์และมอบแก่ทหารกองพันทหารม้าที่ 28 จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน 31 จัดตั้งขึ้นเพื่อปฏิบัติการข่าวด้านยุทธการ การปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนและด้านกิจการพิเศษตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติกับหน่วยงานต่างๆ
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาด้านแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่อาคารบังคับน้ำกลางคลองมูโนะจังหวัดนราธิวาสพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคใต้พร้อมคณะอนุกรรมการไปรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโกลกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและตรวจเยี่ยมอาคารบังคับน้ำกลางคลองมูโนะและสถานีสูบน้ำโคกูแวสำหรับโครงการแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้เมื่อปี 2517 เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยให้กับพื้นที่เพาะปลูกป้องกันน้ำเค็มในหน้าแล้งและส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกได้ 17,150 ไร่อีกทั้งควบคุมระดับน้ำในพรุโต๊ะแดงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อรักษาระบบนิเวศของพรุ จากนั้นองคมนตรีและคณะไปยังแปลงนาบ้านโคกอิฐโคกในเพื่อเยี่ยมชมโรงสีข้าวกลุ่มข้าวซ้อมมือโคกอิฐโคกในซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการจัดระบบอนุรักษ์ดินในที่ลุ่มและนำเทคโนโลยีการปรับปรุงดินเปรี้ยวจัดที่ศึกษาจนได้ผลดีแล้วไปถ่ายทอดสู่พื้นที่เกษตรกรปัจจุบันสามารถปลูกข้าวได้และให้ผลผลิต 40-50 ถังต่อไร่จากที่ไม่เคยได้รับผลผลิตเลยจนมีข้าวพอกินและเหลือจำหน่ายทำให้มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 43,174 บาทต่อปี โอกาสนี้ได้พบปะราษฎรในพื้นที่โครงการซักถามความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพ พร้อมกันนี้ได้ไปติดตามการดำเนินงานโครงการจัดหาน้ำช่วยเหลือราษฎรบ้านบาวงเกาะโละโนดอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านบาวงหมู่ที่ 2 ตำบลบางขุนทองอำเภอตากใบซึ่งกรมชลประทานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดหาน้ำเพื่อการเกษตรช่วยเหลือราษฎรบนเกาะโละโนดโดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำขนาดเล็กพร้อมคลองส่งน้ำและอาคารประกอบ ปัจจุบันราษฎรสามารถปลูกข้าวได้ 2 ครั้งต่อปีผลผลิตเฉลี่ย 300 กิโลกรัมต่อไร่ ในการนี้องคมนตรีได้พบปะราษฎรที่อยู่ในพื้นที่รับประโยชน์เพื่อรับฟังปัญหาและชีวิตความเป็นอยู่
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ประจำปี 2562 ที่ได้ขยายพื้นที่การดำเนินงานจาก 5 อำเภอ 10 ตำบลเป็น 22 อำเภอ 90 ตำบลในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรซึ่งมหาวิทยาลัยได้เข้ายกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมอาทิโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการส่งเสริมความรักสามัคคีความมีระเบียบวินัยเข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ด้านการเกษตรพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค โดยองคมนตรีได้ให้คำแนะนำการดำเนินงานแก่คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า 500 คน จากนั้นไปเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานที่ร่วมกับชุมชนในพื้นที่มากกว่า 11 โครงการ ณ วัดศรีเมือง ตำบลบุ่งคล้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ต่อยอดจากการบริการวิชาการและงานวิจัย ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มุ่งเน้นการบูรณาการระหว่างศาสตร์พระราชา การเรียนการสอน การวิจัย และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดการสร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดสู่ชุมชน จนทำให้ชุมชนเข้มแข็ง สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
ประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจากจังหวัดต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ซึ่งเดินทางไปเยี่ยมญาติที่เข้ารักษาอาการเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการสาธารณสุขการสังคมสงเคราะห์และการศึกษาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตและสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ะค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ